อ้าว เปิดตัวด้วยป้ายฟูจินะคะ เห็นแล้วใช่ไหม คุ้นเคยนะคะ กับคัน WEEBASS TSUBASA นะคะ แบงค์ลายผ้าโอ้โหตัวนี้นี่ลูกค้าตามหากันให้ควักนะคะ เพราะว่ามันเป็นคันกาไฟที่แบบสไตล์คลาสสิกนะคะ ซึ่งลูกค้าหลายคนเขาชื่นชอบสไตล์คลาสสิกนะคะ นี่ พร้อมชุดไกด์ฟูจินะคะ มาทั้ง spin แล้วก็ bait นะคะ ความยาวหกฟุตหก สองท่อนนะคะ มีแค่สองท่อนเท่านั้นนะคะ พกง่ายๆ weight เดียวนะคะสิบยี่สิบแต่ว่าแข็งหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ลูกค้าจะเยอะนิดนึงนะคะ วันนี้อู่ของมาหนูรีบถ่ายเลยนะเนี่ย แบงค์จะเป็นลายผ้านะคะ ซึ่งก็จะเป็นสายคลาสสิกอะ่ะ จะเห็นชัดมากเลยนะคะ นี่ WEEBASS TSUBASA นะคะ อันนี้เป็น spinning นะ ไปจนถึงปลายเลย นี่ โอ้ยวันนี้อะไรก็หมด นี่นะคะ ไกด์ฟูจิ อ่ะ weight เดียวนะคะสิบยี่สิบนะคะ น้ำหนักเหยื่อที่เหมาะสมก็สิบสี่กรัมถึงยี่สิบแปดกรัมนะคะ หนูว่ามันเป็นคันที่แบบครอบคลุมนะคะ ลูกค้าตกช่อนชะโด กระพงปลาเก๋าเล่นได้นะคะ พกง่ายๆหกฟุตหกขวดไกลๆนะคะ ที่เขาไม่ทำที่เขาทำ weight สิบยี่สิบเนี่ย เพราะว่าข้อดีคือเกิดเราแบบอยากจะหวดเหยื่อใหญ่หน่อยอย่างเงี้ย เราจะได้ตีได้นะคะ บางคนเอาแปดสิบเจ็ดอย่างเงี้ย เป็นพวกคันรุ่นเก่าอย่างเงี้ยปลายมันจะอ่อนไงพี่พอเวลาเราจะไปดีดแบบจะไปตกชะโดขึ้นมาเราก็ต้องไปซื้อคันใหม่นะคะ แต่เราซื้อ weight กลางคือสิบยี่สิบเนี่ย ข้อดีคือปลายมันตีเหยื่อน้ำหนักเยอะนิดนึงอ่ะได้ไกลนะคะ ก็คือแบบพวกสิบสี่กรัมยี่สิบแปดกรัมอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปซื้อคันใหม่นะคะ ลูกค้าที่ตกแบบพวกเก๋าชายฝั่งเนี่ยจะชื่นชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาให้ไกด์ฟูจินะคะ ในราคาแค่ หนึ่งสองเก้า จัดโปรกันไปเลยนะคะ จากหนึ่งหกเก้าศูนย์นะคะ หนูบอกเลยนะคะ spin มียี่สิบคัน bait มียี่สิบคันนะคะ นี่ไกด์เป็นอย่างนี้นะคะ ไกด์เป็นไกด์ฟูจิทรง slim นะคะ สวยมากขึ้นมาจนถึง tip top blank เขาจะเป็นแบบลายผ้าสี่เหลี่ยมอะลายเรียกลายผ้าใช่ไหมเออลายผ้าสี่เหลี่ยมหนูหลังๆเป็นเอ็กคอร์สหมดแล้ว แต่ว่าลายผ้าเนี่ยข้อดีก็คือคนอย่างหนูอะรุ่นเก่าอะเวลาเราไปหาลอกใส่มันก็จะเท่ไปอีกแบบนึงคือเขาเน้นลายคลาสสิกนะคะ แต่ว่าทรงด้ามเนี่ยเขาก็ยังเป็นพุดเดิ้ลทรง modern อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นเหมือน ลูกผสมแต่สวยมากดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ อันนี้เป็นคัน bait นะคะ เดี๋ยวจะลอง action หน่อยนึงนะคะหกฟุตหกมันก็ยาวแล้วนะพี่ดูดิ เนี่ย ยังเหลือต้องข้อกว่าเนี่ย บางคนแบบ เขาบอกมาก็ไปเชื่อเขาอย่างเดียวเลยเชื่อตัวเองดิครับพี่แค่นี้ก็ยาวจะแย่อยู่แล้ว เวลาเราตีเหยื่อเนี่ยมันจะได้ตีมือเดียวเนี่ยหวดฟึบแล้วก็รอเหยื่อลง ตีไกลทุกคนนะพี่มันไม่มีไม่ไกล แต่ว่าถ้าเกิดไปเล่นพวกคันห้าฟุต อันนั้นนะไม่ไกลแน่นอนเพราะคันมันแค่นี้เอง อันนี้มันหกฟุตหกนะคะ เป็นเป็นความยาวมาตรฐานกับ weight มาตรฐานก็คือ สิบยี่สิบ ความแข็งประมาณนี้นะคะชะโดก็เล่นได้นะคะแต่ถ้าตกปลาเก๋าเนี่ยเอ้ยตกปลาช่อนเนี่ย sense มันจะได้ไหมเดี๋ยวหนูเคาะให้ดูนะคะว่าถ้าเกิดเวลาเราแบบ เคาะอย่างนี้นะคะเวลาเราดูว่าเออเฮ้ยถ้าเกิดปลาแบบไซส์เล็กลงมาหน่อยอะไซส์โลไซส์สองโลเงี้ยเวลามันงัดเนี่ยมันสนุกไหมมันเด้งไหมก็เนี่ยเกาดูนะคะ เกาให้ดูแล้วกัน เด้งดึงดังนะคะก็เคาะประมาณนี้ลองเคาะดูนะคะคันเบ็ดดีๆมันจะต้องเคาะแล้วปลาย sense จากท้ายเด้งไปถึงข้างหน้า ก็ต่างกันก็ตรงที่ว่าถ้าปลามันกินมันก็ดึงปลายคันเบ็ดเราลงใช่ไหมคะแรงสั่นสะเทือนมันก็จะเด้งมาสู่มือนะคะโอ้แล้วมันก็จะสะท้านมือนะคะ action นี้ใครที่แบบตก น่าจะต้องแบบ feel เนี้ยตกใจทุกคนท่านี้หมดอะแล้วก็รีบงัดนะคะ ระวังอย่างเดียวอะระวัง ระวังต้นไม้นะคืออัดขึ้นไปแล้วมันไปตีต้นไม้อันนั้นอะไรก็ไม่รอดนะพี่คันไดว่าหนูก็หักสไตล์นั่นแหละอ่ะเดี๋ยวขอยืมมืองัดหน่อยนะคะมืองัด มือเดียวมือเดียวติดไหมเนี่ยคันมันติดช่วงด้ามเห็นไหมคะเวลาเรางัดปลามันก็จะได้ท่านี้นะคะอ่าตามมาตามมา นี่ย้ำหน่อย ไร้รอยต่อนะคะเห็นรอยต่อไหมขออีกคันหนึ่งแบบกดๆโอ้โหไร้รอยต่อนะคะพี่หนูบอกเลยตัวนี้นะคะมีทั้ง spin และ bait นะคะอันนี้เป็น bait ใช่ไหมเดี๋ยวหนูงัด spin ให้ดูอีกทีหนึ่ง โอ้โหบอกราคาไปนี่รับรองว่าอยู่ไม่นานนะคะ ขายขายกันพันห้าหนูขายพันสองเก้าสิบก็พอนะคะอันนี้เป็น spinning เหมือนกันนะเด้งเหมือนกัน นี่เคาะตุ๊ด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 โหเด้งดีเลยแหละเด้งดีตีไกลแน่นอนอ้าวของงัดนิดนึงก่อนที่ลูกค้าจะเข้าร้านเยอะแยะ จับไปเลยพี่ท่าเดิม หนูของงัดแบบให้ดูนะคะว่ามันไร้รอยต่อนะคะช่วงที่เราเห็นตรงป้ายเนี่ยรอยต่อเลยนะคะถอยมาหน่อย นะ สวยงาม แนะนำว่าถ้าเป็นคัน spinning เนี่ยใส่กับรอกเบอร์สองพัน สองพันห้าสวยแล้วสามพันก็ยังได้นะคะถ้ามีเบอร์สามพันอยู่ก็ได้เหมือนกัน ลมจะแรงไปไหนเนี่ย ถ้ามีเบอร์สามพันอยู่ก็ได้ถ้าคนเน้นตกชะโดนะคะแต่ถ้าเกิดตกแค่ปลาช่อนเผื่อชะโดนิดหน่อยเบอร์สองพันก็เพียงพอแล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะจัดชุดกับ รอก WEEBASS Iron เบอร์สองพันดีกว่าให้ดูนิดนึง ตัวเนี้ย สวยมากอ่ะ เนี่ย และชุดหนึ่งมันอยู่แบบ สองพันต้นๆดูดีมีชาติตระกูลขึ้นมาทันทีนะคะอันนี้ คันก่อนแล้วกันนะอ่ะคัน bait แล้วก็คัน spinning นะคะหกฟุตหกสองท่อนนะคะมีแค่สองท่อนเท่านั้นมี weight เดียวนะคะไกด์ฟูจินะคะพันสองเก้าสิบบาทนะคะโอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะมีค่าส่ง อี เอฟ เอส หนึ่งร้อยบาทนะคะไม่ว่าคุณจะสั่งกี่คันบางคนสั่งเอา bait สอง spin สองครับพี่เพราะว่าตกกันเป็นกลุ่มหรือว่าให้หลานอะไรเงี้ย ให้ลูกให้หลานด้วยก็ซื้อได้เลยแล้วเราก็บวกค่าส่งแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะหนูส่งให้ทั่วไทยนะคะแต่ขอโอนเงินก่อนส่งนะคะไม่ทำเก็บเงินปลายทางนะคะโอนเงินก่อนส่งอย่างเดียวนะคะหนูขายจริงส่งจริงนะคะลูกค้าที่ติดตามแฟนเพจ Facebook HaThaiFishing เนี่ยกดที่ Facebook เนี่ยก็จะเจอข้างล่างเนี่ย
ถ้าเหล็กไปอีกรอบ พี่ก็ได้ตัวท็อปแล้ว
คนรีวิวเยอะแยะมากมายนะคะ ว่าเราส่งจริงนะคะ ถ้าไม่มั่นใจก็ติดตามดูไปก่อนนะคะ
ก็
ติดตามดูไปก่อนแล้วของก็หมดนะคะ เอาที่เรามั่นใจนะคะ ซื้อของกับร้านที่เรามั่นใจเราก็จะได้ของจริงนะคะ โอเค
เดี๋ยวพวกชุดแต่งมันก็เข้ามาครับแต่แต่งมาเยอะนะ
นี่ ซองคันให้ตรงรุ่นทุกคันนะคะ ของใหม่ไม่มีของเก่า
ใช่
ร้านนี้ไม่เคยมีของค้างเลย เพราะว่าขายอย่างเดียวอะวันหนึ่งสองวันก็หมดแล้ว
ปูนลึกครับปีสามห้า
โอเคจ้าสวัสดีค่ะ
ปูนลึกครับ